Just kidding, oh.
น้องทายาแพ้ไหมมียาเป็นยาทาที่คันนะ
ใคร ใครแพ้เหรอ
ยุงกัดเต็มเลยน้องคนนี้
เอากัดกัดมันเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
อ่า
เอาเหรอ
ปักของหนูอันไหน
แพ้ยุงด้วยมั้งเนอะ
อ่ะเนี่ยปักนี่เลยของหนูอันไหน
This one.
มันเป็นยาหม่อง
No, that's
ก็ทาได้ปะ
That's yours. Yeah. This one's
มียาหม่องคล้ายๆยาหม่องทาเนี่ยได้ไม่คัน
Because the one next to
แต่ไม่ไปหาแม่เดี๋ยวเราจะอ่ะเดี๋ยวน้องสอนวิธีการทำไปก่อนนะให้พี่เขาไปนั่น
Oh, they're giving me something.